ช่องเสียตายสวัสดีครับ สวัสดีคนน่ารักนะครับและสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างแรกอย่างมากๆเลยนะครับ ต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเล่นหายไปทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ไม่ได้กลับมาอีกเลย <laughs> stream ก็ไม่ได้มานะครับ แล้วก็อะไรนะคลิปก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมครับ ก็วัยทำงานเนาะพูดยากครับ บางที งานมันเสร็จภายในสัปดาห์แหละครับ มันอาจจะทำเสร็จวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเงี้ยแต่มันก็จะมีแบบผลข้างเคียงด้วย ถ้าเกิดใครลองนึกตามก็คือแบบมันอาจจะเหนื่อยมากๆ แล้วตอนเย็นก็คือหมดแรงครับ แล้วอีกวันหนึ่งอ่ะก็ต้องมาทำอีกอะไรแบบนั้นอีกครับ ก็คือเบื้องต้นน่ะแจ้งเอาไว้ก่อนว่าที่หายไปเนี่ยไม่ได้สาบสูญนะครับ เดี๋ยวหาว่าสาบสูญหายไปไหนอ๋อยังอยู่นะครับ ยังอยู่ในลู่ทางอยู่ เพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงตัวในวีคที่ผ่านมาก็มีตามบ้างอะไรบ้างนะ ทีนี้คลิปนี้เรามาพูดถึงเนื้อหาเกมกันดีกว่านะครับ มาให้หายคิดถึงต้องบอกอย่างนั้นเลยว่าคลิปนี้มาให้หายคิดถึงกันนะครับ แต่ว่าเปิดกล้องไม่ได้เพราะว่าอัดคลิปในรถนะ ไม่ได้นั่งอยู่ใน ห้องแล้วก็มานั่งอัดนะครับ อันนี้อัดในรถนะ ก็อีเวนต์ครั้งนี้ที่มาเป็นอีเวนต์จี้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามอธิบายในมุมมองแล้วก็สไตล์เหมือนเดิมนะครับ ละเอียดเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เจอหน้ากันนะ จะเจอหน้ากันอีกทีเนี่ยผมมองเอาไว้น่าจะประมาณ วันศุกร์เย็นครับ stream มันน่าจะศุกร์เย็นศุกร์เสาร์อะไรเนี่ยได้อยู่ครับ ส่วนคลิปอ่ะก็เดี๋ยวจะมีคลิปอันเนี้ยเป็นคลิปจี้เนาะครับ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นคลิปสุ่มเพราะว่าเล็งๆไว้อยู่แล้วว่ามีจี้ไหนน่าสนใจนะ คลิปที่มาคลิปอะไรไอ้จี้ที่มาในวันนี้ไม่ได้อัดนานลวน จี้ที่มาในวันนี้นะครับมีอยู่2จี้ใหม่นะมันมีชื่อที่ชื่อว่ายานรบไทเทเนียมนะครับกับรูปบอลแฮมสเตอร์นะครับ เราไปพูดถึง ตัวจี้เลยแล้วกันนะครับว่ามันยังไงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่อัลบั้มแล้วก็ไปดูที่จี้กันว่า2จี้ใหม่น่าสนใจไหมนะครับแต่ว่าดูมาแล้วล่ะผมดูมาแล้วล่ะ ก็น่าสนใจเรียกได้ว่าช่วงนี้เกมปล่อยของออกมาของดีๆออกมาเยอะมาก เอาที่ยานรบก่อนยานรบไทเทเนียมอวกาศนะครับเขาบอกว่า 55% นะเป็นก๊อปปี้นะครับไม่ติดบวก10 80% เป็นเลือกทอยหน้าหลังนะครับ แล้วก็ 85% ป้องกัน skill บังคับย้าย2ครั้งก็ต้องบอกว่าอันนี้ต้องอ่านดีๆนะมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆคือมันเป็นก๊อปปี้เป็นทอยหน้าหลังแต่ว่า ทอยหน้าหลังอันนี้มันเป็นทอยไปข้างหน้าทอยไปข้างหลังโดยที่ไม่ได้กำหนดนะครับว่าหลังจากทอยแล้วเนี่ยสามารถเลือกช่องลงได้ป่ะเพราะว่ามันเขียนแค่ว่าทอยหน้าหลังนะครับไม่ได้บอกว่าเลือกช่องลงหลังจากทอยนะแล้วก็เป็น ป้องกันบังคับย้ายนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าเลือกทอยแล้วลงมันเป็นยังไงก็ต้องไปดูจี้ตระกูลเกาะลอยฟ้านะ ปกติเกาะลอยฟ้าเนี่ยเวลามันเขียนนะครับมันจะเขียนว่าเลือกทอยหลังจากลงได้ด้วยประมาณนี้ บัตรเชิญนี้ก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว 70% เลือกทอยหน้าหลังนะครับแล้วก็ต่อด้วยหลังจากนั้นย้ายทันทีภายในระยะที่ทอยได้ซึ่งอันใหม่นั้นไม่มีครับดังนั้นมันเลยเป็นแค่ Copy หน้าหลังนะครับ Copy ทอยหน้าหลังบวกกันกับมีป้องกันโจมตี2ครั้ง ถามว่า ถามว่าโดยรวมๆแล้วอ่ะมันน่าสนใจไหมก็แค่น่าสนใจครับ บอกเลยว่าก็แค่น่าสนใจแต่ถามว่า ดีสุดๆไหมผมว่าเฉยๆครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าคุณจับก๊อปปี้มารวมกับทอยหน้าหลังอ่ะอันนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบเลือกทอยได้ด้วยอ่ะโคตรดีครับเป็นเกาะลอยฟ้าคือมันยังไม่มีมิติที่ว่าเป็นก๊อปปี้ด้วยแล้วก็เป็นเกาะลอยฟ้าด้วยนะครับมันยังไม่มีนะแต่ทีนี้มันมาแค่ครึ่งเนี้ยครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวว่าแบบทอยหน้าหลังได้แต่ว่าไม่ใช่เกาะลอยฟ้าแล้วก็มีป้องกันโจมตีได้ถ้าจะหยิบเข้าไปใช้เนี่ยมันก็ลำบากใจใช่ไหมเพราะว่าคุณต้องเป็นตัวละครที่ อาจจะเป็นตัวละครที่ ต้องไม่พึ่งทอยหน้าหลังแบบเกาะลอยฟ้าซึ่งมันยากยากมากไม่ว่าจะเป็นสายวิกสายล้มเนี่ยยังไงมีเกาะลอยฟ้ามันอุ่นใจมากกว่าครับมันเป็นการการันตีว่า ไม่ก็ครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ยใน1ใน3การทอยถ้าไม่โดนดักวาร์ปนะไอ้ถ้าโดนดักวาร์ปนะเราสามารถเลือกจุดลงได้แต่อันนี้มันเลือกไม่ได้ครับแล้วอีกอย่างนึงคือถ้าเกิดจะบอกว่าอ้าวงั้นก็ใส่เกาะลอยฟ้าไปด้วยกันเลยมันก็ไม่รู้อีกว่ามันจะดีหรือเปล่ามันจะ work ไหมนะดังนั้นเป็นก๊อปปี้ที่มีป้องกันการโจมตี แล้วทอยด้านหลังแบบไม่สมประกอบเนี่ยมันก็เลยแบบยากที่จะคิดว่า จะใช้ยังไงต่อยกเว้นจะไปเล่นป้าย stop อะแล้วมันก็ ครึ่งผีครึ่งคนอะไม่รู้ว่าป้ายมันจะหยุดให้เราหรือเปล่าหรือป้ายมันจะออกไหมนะครับก็เลย ทำใจลำบากนะครับในการหยิบเอาไปใช้ชิ้นนี้ก็เลยมองว่าแบบน่าสนใจแต่ว่ายังเฉยๆอยู่นะ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าถ้าหยิบไปใช้ก็กลัวว่ามันจะเสี่ยงเกินไปเพราะว่ามันไม่ใช่เกาะลอยฟ้าเดี๋ยวถึงคราวจำเป็นคับขันที่ต้องกดวาร์ปแล้วมันกดไม่ได้เนี่ยมันจะแพ้เอาเลยนะครับ ต่อมาลูกบอลแฮมสเตอร์อวกาศนะครับ super guard ด้วย 50% เป็นชาร์จโลซูเปอร์นะครับไม่ติดบวก10ครับ 70% ติดตั้งด่านตรวจนะแล้วก็ 60% เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ทีมที่เลือกก็เรียกได้ว่าเป็นจี้โล่แล้วกันนะ ความสำคัญแรกเป็นจี้โล่นะครับเป็นจี้โล่ที่มีป้ายหยุดถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่ามันอาจจะเอาไป adapt ได้หลายอย่างบางทีเราอยากใส่โล่ซูเปอร์เงี้ยแต่ว่าเราก็จะไปคิดว่าโล่ซูเปอร์กับอะไรดีโล่ซูเปอร์กับ drop โล่ซูเปอร์แบบป้องกันแบบเสร็จเหมือนจี้เพชรน้ำเงินหรือโล่ซูเปอร์แบบหมวกแต่อันนี้เป็นโล่ซูเปอร์แบบด่านตรวจซึ่งเป็นความสามารถที่ดีมากนะครับกับพวกสายพื้นไฟนะ ทีนี้ 60% ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะเปิดพื้นที่โอลิมปิกนะครับเมื่อก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นของแถมที่น่าจะอรรถประโยชน์สำหรับตัวละครที่ไม่สามารถเคลียร์พื้นที่ได้ชิ้นนี้เลยเหมาะกับการที่ว่าถ้าเกิดคุณมีเพชรแบบเหลือๆนะครับก็เป็นหนึ่งในจี้โล่ที่ควรจะมีติด ID ไว้นะครับเพราะว่าการที่มีโล่ด้วยบวกกันกับป้ายหยุดได้เนี่ยมันเอาไป adapt เล่นได้หลายแบบนะครับแล้วก็มีของแถมเป็นเปิดโอลิมปิกเอาไว้เคลียร์พื้นที่ได้หรือเพิ่มความแพงให้กับเมืองได้นะครับ2ชิ้นใหม่2ชิ้นใหม่สรุปนะชิ้นยานรบไทเทเนียมเนี่ยที่ผมไม่ค่อยเชียร์เพราะว่าความที่มันเป็นก๊อปปี้ทอยหน้าหลังที่มันไม่ชัดก็คือมันเกาะลอยฟ้าไม่ได้ มันทำให้เราไม่รู้จังหวะในการเล่นว่าในการเล่นครั้งนั้นเนี่ยเราจะฝากความหวังไว้กับมันได้ไหมมันจะทอยหน้าหลังไหมทอยไปแล้วเนี่ยมันก็ว้าไม่ได้ถ้าจะไปเล่นกับป้ายหยุดก็ไม่รู้ว่าป้ายหยุดจะ combo ให้เราไหม หรือ ใดๆอย่างเช่นแบบ สุดวิสัยเลยนะ เล่นกับตัวละครที่มี skill spam เป็นด่านตรวจทีๆอย่างเมเรียลเงี้ยครับเมเรียลที่แบบว่าแมงกะพรุนออกเยอะใช่ไหมแต่เมเรียลมันก็จะมีบางช็อตเหมือนกันที่มันก็ต้องพึ่งเกาะลอยฟ้าเพื่อให้มันเกิดแมงกะพรุนตัวแรกหรืออะไรใดๆอ่ะนะครับ มันก็เลยเสี่ยงเกินไป ทีนี้พูดถึงจี้ใหม่ไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงจี้เลหลังกันบ้างนะครับ จี้เลหลังเนี่ยเขาแบ่งเป็น3หมวดเนาะมี victory มีล้มละลายแล้วก็มีป้องกันนะครับ เราไปพูดถึงแพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งก่อนแล้วกันนะครับ พูดถึงอันนี้ลืมขายของนะครับ เดี๋ยวฝาก C' สไตล์ช็อปไว้หน่อยนะครับ C' สไตล์ช็อปนะครับยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลย ผมรู้สึกว่าดีใจมากเลยนะที่การปั๊มโค้ดรอบนี้ประสบความสำเร็จมากนะครับ ลูกค้าทะเลาะอะไรล่ะทะลุ100คนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาใครที่ยังไม่ใช้บริการนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ ถึงวันที่ผมน่าจะเปิดร้านจนถึงวันที่26เย็นๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำไม่ทัน ก็คือน่าจะพรุ่งนี้อีก1วัน ใครที่ยังไม่ใช้บริการนะครับ มาใช้ได้ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ปั๊ม <laughs> ยังไม่ได้ปั๊มเหมือนกัน ก็มาใช้บริการได้นะครับ50โค้ด60 บาท จะพลาดโอกาสนี้ไปนะ มันได้ถึง 2,300 เพชรเลย นะครับ ใช่ไหม ใช่แหละ 2,300 เพชรนะครับ ก็ราคาย่อมเยานะครับ เราใช้บริการเข้าไปมีส่วนลดด้วยนะ มาพูดถึงจี้กันต่อครับ แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งนะ ชิ้นนี้ก็พบได้บ่อยนะครับ กับตัวละครที่ น่าจะเป็นสายวิกนะ เพราะว่ามันเป็นเบิ้ลได้ แล้วก็มีเบิ้ล3ครั้งไปไหนก็ได้ บวกถึงมีป้องกันขังคุกด้วย ถ้าเกิดเป็นตัวละครสายล้มเนี่ย มันมีอย่างอื่นให้ไปจับที่เป็นเกี่ยวกับจี้ เขาเรียกนะ มีอย่างอื่นให้ไปจับที่มันเกี่ยวกับจี้ป้องกันขังคุกกระดานตัวแหละ มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนจะไปทางสายวิกมากกว่านะครับ ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ ชิ้นนี้ไม่ได้เห็นบ่อยขนาดนั้น กรอบลอยฟ้ามรกตนะครับ เป็นบอกว่าป้องกันทำลายหรือทาสีนะครับ 80% เลือกหน้าหลังแล้วทอยแบบกรอบลอยฟ้า ชิ้นนี้เห็นไม่เยอะ บางคนเลือกที่จะปิด ID ไว้เพราะว่ามีเอาไว้ดีกว่าไม่มี ดังนั้นก็ ถ้ามันเห็นไม่เยอะก็เหมาะกับคนที่มีเพชรเหลือๆแล้วก็มาเก็บนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้เห็นบ่อยขนาดนั้น มันไม่ได้จำเป็นแบบว่า ต้องมีครับ ต่อมาป้ายซากุระนะครับ บอกว่าเป็นป้องกันขังคุกเนาะ จริงๆแล้วเปอร์น่าจะเยอะกว่านี้ น่าจะ40กว่าเปอร์ถ้าผมจำไม่ผิด 80% ป้องกันซื้อต่อแล้วก็ 80% ป้องกันทาสี ชิ้นเนี้ยมันอยู่ในพวกตัวละครที่เป็นสายวิกซะส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าท่อนที่บอกไว้ว่าป้องกันการซื้อต่อในส่วนใหญ่สายวิกจะใช้ มันจะมี2สายนะครับ มีป้องกันซื้อต่อ ที่เป็น ป้องกันทำลายหรือทาสีกับป้ายป้องกันซื้อต่อที่เป็นในประเทศ ส่วนใหญ่จะเห็นในประเทศมากกว่านะครับ ยกเว้นแต่ในเซตนั้นอ่ะเขามีในประเทศชิ้นอื่น แล้วเขาเลยมาใช้ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ก็เลยจะเป็น option ของตัวละครสายวิกที่ต้องการป้ายไม่ขายนะครับ ต่อมาสายล้มสายล้มบ้าง ปืนหมัดสุดสาครนะครับ เห็นอยู่เรื่อยๆเนื่อยๆแต่ว่าก็ไม่แพร่หลาย เพราะด้วยความที่ว่า ถ้าตัวละครที่เขาจะใส่เป็นหมัดต่อยเนี่ย เขาจะเรียกไปเป็นหมัดต่อยสาบมากกว่านะครับ แล้วส่วนป้องกันขโมยบับเบิลเนี่ยเขาก็หันไปทำเป็น off กัน มันค่อนข้างที่จะแบบว่าประหยัดช่องจี้แล้วจี้นั้นมันมีประสิทธิภาพเยอะดีนะครับ เมื่อเทียบกับชิ้นเนี้ยที่มันก็ดีแหละนะครับมันเป็นต่อยแล้วก็มีป้องกันที่แบบว่าเปอร์สูงกว่าที่เป็น off อะแต่ด้วยความที่ว่า มัน มันไม่ได้เพิ่ม win rate ในการช่วยให้ชนะง่ายขึ้นเพราะว่ามันไม่มีสาบอ่ะบางทีก็หนีไปเล่นสาบกันนะครับ ติตีดำนะครับติตีดำบอกไว้ว่าเป็น Copy นะครับเป็น Copy เป็น Dimension แล้วก็เป็นป้ายหยุดชิ้นนี้น่าเก็บเอาไว้ใน ID ครับเพราะว่าเป็นตัว Copy ที่มีทั้ง Dimension แล้วมีป้ายตรวจด้วยตัวละครประเภทพื้นไฟเนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันสามารถล็อกจุดลงได้นะครับเป็น Dimension ทำให้เผาไฟได้2รอบได้มันก็เลยดีมากสำหรับพวกตัวละครนั้นนะครับก็ใครที่มีเพชรเหลือก็ควรเก็บเบนจี้สามัญอีกชิ้นหนึ่งเกาะลอยฟ้าซากุระนะครับอันนี้เป็นเฉพาะตัวละครหน่อยก็คือตัวละครที่มีพวก ความสามารถในการป้องกันเคลื่อนย้ายในตัวของมันเองอ่ะป้องกันโจมตีป้องกันการเคลื่อนย้ายป้องกันดักจับอะไรนั่นอ่ะเขาจะใส่ชิ้นนี้ได้ข้อดีของมันคือมันเป็นเกาะลอยฟ้าด้วยที่เป็นหมวกทำให้ตำแหน่งของหมวกเนี่ยมันทดแทนส่วนเกาะลอยฟ้าแล้วเอาสล็อตไปใช้ชิ้นอื่นๆได้ก็เป็นหมวกอีกอันนึงที่ ก็น่าจะติด ID ไว้แหละเพราะตัวละครเดี๋ยวนี้ที่มันมีป้องกันเคลื่อนย้ายเนี่ยก็โผล่ออกมาเยอะแล้วนะครับหลายตัวยกเว้นแต่สุสาครนอกเหนือจากสุสาครเนี่ยก็มีเยอะแล้วนะ ต่อมา ป้องกันเหรอครับ อันนี้เป็นแปลนที่มีป้ายตรวจป้ายหยุดนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเฉยๆอ่ะผมชอบแปลนยมทูตมากกว่าเพราะด้วยความสามารถที่มีทั้ง Copy มีทั้งด่านตรวจ มันครบกว่าอันนี้เยอะเลยครับ แล้วก็ บอร์ดโล่นะครับอันนี้จัดอยู่ในหมวดโล่นะครับเป็นจัดอยู่ในหมวดโล่ที่มียกเว้นข้ามผ่านทางและเป็น drop ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจะมีติด ID ไว้เพราะว่าความสามารถไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับหมวกในประเทศไม่ต้องพูดก็ต้องมีครับ <laughs> ใครมีเพชรก็ต้องมีครับก็ต้องทำมาไว้เพราะว่าในประเทศกับหมวกเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เติมเต็มในบางจังหวะที่เราจัดเซตแล้วมันลงท่านี้นะครับซึ่งผมก็น่าจะต้องทำนะครับแต่ว่าเป็นการเติมไปเลยเพราะว่ามีหมวกเนมาจากของฟรีอยู่แล้วก็เดี๋ยวทำมาเป็นเนเทศโดยการทำเป็น dark ไปเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเพราะว่าอัดในมือถือมันอัดยาวไม่ได้นะนอกจากเครื่องร้อนแล้วมันยังแบบพื้นที่ความจำนู่นนี่นั่นอีกก็เอาเป็นว่ามาให้หายคิดถึงนะครับคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับอันนี้จริงๆเลยไม่ได้กระล่อนปิ้นป้อนคิดถึงทุกคนเหมือนกันเลยเพราะว่า week ที่แล้วเนี่ย ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับด้าน YouTube เลยนะครับก็รู้สึกว่า ผมอยากกลับไปทำอยู่แต่เดี๋ยวน่าจะเจอกันวันศุกร์เสาร์ใน stream ส่วนคลิปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปสุ่มนะครับใครคิดถึงกันก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยคลิปนี้ถึงจะไม่ได้เห็นหน้ากันก็เอาเป็นว่าเรายังอยู่ใกล้ๆกันนะไม่ได้ไปไหนนะครับเดี๋ยวเจอกันวันศุกร์แล้วก็ในคลิปพรุ่งนี้แล้วกันครับคลิปนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนครับฝาก C' สไตล์ช็อปด้วยนะ 2,300 เพชรตอนนี้ขาดอีก5ท่านนะครับจะทะลุ110กว่าคนแล้วนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับไม่คิดว่าช่องเราจะมีคนสนับสนุนเราแล้วก็ความพยายามของทุกคนน่ะมันจะมารวมกันทำให้ผมเห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับไปแล้วครับบ๊ายบาย